คุณเคยรู้สึกไหมว่าหัวใจคุณหนักอึ้งทุกครั้งที่เอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์แต่กลับไม่มีสายเรียกเข้าจากลูกสักทีวันผ่านไปเป็นสัปดาห์สัปดาห์ผ่านไปเป็นเดือน และคุณก็เริ่มถามตัวเองว่าทำไมลูกถึงไม่ติดต่อมาทำไม ชีวิตที่เคยอบอุ่น ด้วยเสียงหัวเราะของลูกหลานกลับกลายเป็นความเงียบงันที่ทำให้คุณรู้สึกเหงา และเศร้าใจคุณไม่ได้อยู่คนเดียวหลายคนที่อายุเกิน 60 กำลังเผชิญกับสถานการณ์เดียวกันนี้ และมันเป็นเรื่องที่เจ็บปวดมาก แต่วันนี้ผมอยากจะบอกคุณว่าคุณสามารถค้นหาความสงบในใจปล่อยวาง และมีความสุขได้จริงแม้ว่าลูกจะ พาไม่ติดต่อมา ในวิดีโอนี้เราจะมาพูดคุยกันถึง 6 วิธีที่จะช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้น ช่วยให้คุณเข้าใจว่าความสุขของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับการโทรมาของลูกเพียงอย่างเดียว และที่สำคัญ คุณจะได้เรียนรู้ว่าการปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าคุณไม่รักลูกแต่มันหมายถึงการรักตัวเองมากขึ้น การให้คุณค่ากับชีวิตของคุณเองมากขึ้น นี่คือเรื่องราวที่หลายคนต้องเผชิญและวันนี้เราจะช่วยกันหาทางออกที่ดีที่สุด มาเริ่มกันที่วิธีแรกนั่นคือการยอมรับความจริงที่ว่าลูกของคุณมีชีวิตของพวกเขาเองฟังดูง่าย แต่นี่คือก้าวแรกที่ยากที่สุด เพราะเราเป็นพ่อเป็นแม่เราเลี้ยงดูลูกมาตั้งแต่เกิดเรารักพวกเขามากจนบางครั้งเราลืมไปว่าพวกเขาโตขึ้นแล้ว พวกเขามีครอบครัวของตัวเองมีงานมีความรับผิดชอบมากมายบางทีลูกของคุณอาจจะกำลังยุ่งกับการทำงานหนัก พวกเขาอาจจะกำลังดูแลลูกของพวกเขาเองหรืออาจจะกำลังเผชิญกับปัญหาที่พวกเขายังไม่พร้อมจะพูดกับใคร ความจริงคือการที่ลูกไม่ติดต่อมาไม่ได้หมายความว่าพวกเขาไม่รักคุณมันไม่ได้หมายความว่าพวกเขาลืมคุณไปหลายครั้งในชีวิตเราเองก็เคยยุ่งจนลืมโทรหาคนที่เรารักใช่ไหม เราเองก็เคยมีช่วงเวลาที่เราต้องมุ่งเน้นกับเรื่องของเราเองจนไม่มีเวลาไปคิดถึงคนอื่น นี่คือธรรมชาติของชีวิตทุกคนมีจังหวะของตัวเองมีความเร็วของตัวเอง และการยอมรับ เรื่องนี้จะช่วยให้คุณรู้สึกเบาใจขึ้นมาก ลองคิดดูสิว่าเมื่อคุณยอมรับว่าลูกมีชีวิตของเขาเองคุณจะไม่รู้สึกโกรธหรือเสียใจทุกครั้งที่โทรศัพท์ไม่ดังคุณจะไม่รู้สึกว่าคุณถูกทอดทิ้งแต่คุณจะเริ่มมองเห็นว่านี่คือส่วนหนึ่งของการเติบโตของพวกเขาและคุณได้ทำหน้าที่ของคุณเป็นอย่างดีแล้ว ในการเลี้ยงดูพวกเขาจนโตและเป็นอิสระได้นี่คือความสำเร็จของคุณในฐานะพ่อแม่ ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่การยอมรับไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเก็บความรู้สึกเอาไว้คนเดียว ถ้าคุณรู้สึกเหงา หรือคิดถึงลูกก็ไม่เป็นไรที่จะบอกพวกเขาแต่บอกในแบบที่ไม่กดดันไม่ทำให้พวกเขารู้สึกผิด เช่นแทนที่จะพูดว่าทำไมลูกไม่โทรมาบ้าง เลยลองเปลี่ยนเป็นแม่คิดถึงลูกนะถ้าลูกว่าง ก็โทรมาคุยกันบ้างนะแบบนี้จะทำให้ลูกรู้สึกอบอุ่นมากกว่าการรู้สึกว่าถูกตำหนิและความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับลูกก็จะดีขึ้นเอง ตอนนี้คุณเข้าใจแล้วว่าการยอมรับคือก้าวแรก แต่มันยังไม่พอเพราะแค่การยอมรับอาจจะยังไม่ทำให้คุณรู้สึกสงบในใจได้จริง นั่นทำให้เราต้องไปที่วิธีที่สองนั่นคือการหาความหมายใหม่ ในชีวิตของคุณเองหลายคนหลังจากเกษียณหรือหลังจากที่ลูกโตและแยกออกไปใช้ชีวิตเองก็จะรู้สึกว่าชีวิตของตัวเองไม่มีความหมายรู้สึกว่าไม่มีอะไรให้ทำไม่มีเป้าหมายแต่ความจริงคือคุณยังมีชีวิตที่สดใส และเต็มไปด้วยโอกาสมากมาย ลองถามตัวเองดูว่าสิ่งที่คุณอยากทำตั้งแต่สมัยหนุ่มสาว แต่ไม่มีเวลาทำคืออะไรบางทีคุณอาจจะอยากเรียนดนตรีอยากวาดรูปอยากเดินทางไปที่ไหนสักแห่งหรืออยากเรียนรู้ทักษะใหม่ ตอนนี้คือเวลาของคุณแล้ว คุณไม่ต้องใช้เวลาทั้งหมดไปกับการคิดถึงลูกหรือรอโทรศัพท์จากพวกเขาคุณสามารถใช้เวลานั้นไปทำสิ่งที่คุณรักได้ มีคุณยายคนหนึ่งที่ผมรู้จักหลังจากที่ลูกของเธอไม่ค่อยติดต่อมาเธอเริ่มรู้สึกเศร้ามาก แต่แทนที่จะนั่งร้องไห้อยู่ที่บ้านเธอตัดสินใจลงเรียนเต้นรำพื้นเมืองเธอบอกว่าตอนแรกก็กลัวว่าจะแก่เกินไปแต่พอได้ลองแล้ว เธอรู้สึกมีชีวิตชีวามาก ได้เจอเพื่อนใหม่ ได้หัวเราะได้ออกกำลังกาย และที่สำคัญเธอรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าไม่ได้เป็นแค่แม่หรือคุณยายอีกต่อไปแต่ เธอคือตัวของเธอเอง นี่คือสิ่งที่ผมอยากให้คุณเข้าใจคุณไม่ใช่แค่พ่อแม่ของใครสักคน คุณคือคุณ คุณมีความฝัน มีความชอบ มีสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข และตอนนี้คือเวลาที่จะกลับมาหาตัวเองอีกครั้งลองทำลิสต์ของสิ่งที่คุณอยากทำแล้ว เริ่มทำทีละอย่างไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องทำให้เครียดแค่เริ่มต้นเล็กๆ เช่น อาจจะเป็นการปลูกต้นไม้ในสวนการอ่านหนังสือที่คุณชอบหรือการทำอาหารเมนูใหม่ที่คุณอยากลอง และเมื่อคุณเริ่มมีกิจกรรมที่คุณรักคุณจะเริ่มรู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วขึ้น คุณจะไม่รู้สึกเหงาเหมือนเดิม และที่สำคัญเมื่อลูกโทรมาคุณจะมีเรื่องราวดีๆที่จะเล่าให้พวกเขาฟัง พวกเขาจะเห็นว่าคุณมีความสุขมีชีวิตที่สดใส และนั่นจะทำให้พวกเขาดีใจ และภูมิใจในตัวคุณมากขึ้นบางครั้งเมื่อลูกเห็นว่าพ่อแม่มีชีวิตที่ดีไม่ได้ขึ้นอยู่กับพวกเขาอย่างเดียวพวกเขากลับจะรู้สึกอุ่นใจและอยากติดต่อมามากขึ้นเอง หลังจากที่คุณได้ยอมรับความจริง และเริ่มหาความหมายใหม่ ในชีวิตแล้ว มาถึงวิธีที่ 3 นั่นคือการสร้างความสัมพันธ์กับคนรอบข้างหลายคนคิดว่าเมื่อโตแล้ว เราไม่สามารถหาเพื่อนใหม่ ได้หรือคิดว่า เราไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนเพราะเรามีลูกหลานแต่ความจริงคือการมีเพื่อนที่อายุใกล้เคียงกันที่เข้าใจชีวิตของเรามันสำคัญมากในวัยนี้ ลองนึกภาพว่าเมื่อคุณมีเพื่อนที่สามารถคุยได้เล่าความรู้สึกได้ออกไปทำกิจกรรมด้วยกันได้คุณจะไม่รู้สึกเหงาอีกต่อไปคุณจะมีคนที่เข้าใจคุณ เพราะพวกเขาก็อาจจะเคยเจออะไรที่คล้ายๆกับคุณพวกเขาอาจจะมีลูกที่ไม่ค่อยติดต่อเหมือนกันหรือพวกเขาอาจจะเข้าใจว่าความเหงาในวัยนี้เป็นอย่างไร คุณสามารถเริ่มต้นได้ง่ายๆ เช่นเข้าร่วมกลุ่มกิจกรรมในชุมชน อาจจะเป็นกลุ่มเดินออกกำลังกายตอนเช้ากลุ่มปลูกผักกลุ่มทำบุญที่วัดหรือกลุ่มคนรักการอ่านในกลุ่มเหล่านี้คุณจะได้พบกับคนที่มีความสนใจเหมือนกันและมิตรภาพก็จะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ไม่ต้องกดดันตัวเองไม่ต้องคิดมากว่าจะคุยอะไรแค่เป็นตัวของตัวเองยิ้มแย้มทักทาย และเปิดใจรับเพื่อนใหม่ มีลุงคนหนึ่งที่ผมเคยพูดคุย ด้วยเขาบอกว่า หลังจากที่เกษียณเขารู้สึกเหงามากลูกๆ ก็มีชีวิตของตัวเองไม่ค่อยมาเยี่ยมเขาเลยตัดสินใจไปเล่นหมากรุกที่สวนสาธารณะใกล้บ้านตอนแรกเขาแค่ไปนั่งดูแต่พอคนอื่นเห็นก็ชวนเขาเล่นด้วยเขาเล่าว่าตอนนี้เขามีเพื่อนเป็นโหลทุกวันเขาก็ตื่นเต้นที่จะไปเจอเพื่อนๆไปคุยกันหัวเราะกันและบางครั้งก็ไปกินข้าวด้วยกันเขาบอกว่าตอนนี้เขาไม่รู้สึกเหงาอีกต่อไปแม้ว่าลูกจะไม่ได้โทรมาทุกวัน นี่คือพลังของการมีเพื่อนของการมีคนที่เข้าใจเรามันไม่ได้แทนที่ลูกหลานของเราแต่มันเติมเต็มชีวิตของเราในอีกรูปแบบหนึ่งและที่สำคัญเมื่อคุณมีชีวิตสังคมที่ดีมีเพื่อนฝูงคุณจะไม่รู้สึกว่าคุณต้องพึ่งพาลูกทั้งหมดคุณจะมีคนให้พูดคุยด้วยมีคนให้แชร์ความรู้สึกด้วยและนั่นทำให้ความสัมพันธ์กับลูกของคุณสมดุลขึ้นลูกจะไม่รู้สึกว่าพวกเขาต้องรับผิดชอบความสุขของคุณคนเดียวและคุณเองก็จะรู้สึกเป็นอิสระมากขึ้น อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคืออย่าปิดกั้นตัวเองอย่าคิดว่าคุณแก่เกินไปที่จะมีเพื่อนใหม่หรือคิดว่าคนอื่น จะไม่สนใจคุณความจริงคือหลายคนก็กำลังมองหาเพื่อนเหมือนกันพวกเขาก็อาจจะรู้สึกเหงาเหมือนคุณพวกเขาก็อาจจะรอใครสักคนทักทายเหมือนคุณดังนั้นเริ่มต้นที่ตัวเองก่อนลองก้าวออกจากบ้านลองเปิดใจและคุณจะพบว่าโลกนี้ยังมีคนดีๆอีกมากที่รอคอยที่จะเป็นเพื่อนกับคุณ เมื่อคุณเริ่มมีกิจกรรมและมีเพื่อนแล้วมาถึงวิธีที่ 4 ที่จะช่วยให้คุณมีความสุขมากขึ้นนั่นคือการฝึกการปล่อยวางและการให้อภัยบางทีคุณอาจจะรู้สึกโกรธหรือเสียใจที่ลูกไม่ติดต่อมาคุณอาจจะคิดว่าหลังจากที่เราเลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็กเสียสละมามากมายทำไมตอนนี้พวกเขาถึงทำกับเราแบบนี้ได้ความรู้สึกแบบนี้เป็นเรื่องปกติแต่ถ้าคุณเก็บมันไว้มันจะกลายเป็นความขมขื่นที่ทำร้ายคุณเองไม่ใช่ทำร้ายลูก การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าคุณไม่แคร์หรือคุณยอมแพ้มันหมายถึงคุณเลือกที่จะไม่ให้ความโกรธและความเสียใจควบคุมชีวิตคุณอีกต่อไปคุณเลือกที่จะมองเห็นภาพใหญ่คุณเลือกที่จะเข้าใจว่าทุกคนก็มีชีวิตของตัวเองมีปัญหาของตัวเองและบางครั้งพวกเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้คุณเสียใจพวกเขาแค่กำลังยุ่งกับชีวิตของตัวเอง ลองฝึกการให้อภัยทุกวันไม่ได้หมายความว่าคุณต้องบอกลูกว่าคุณให้อภัยพวกเขาแต่คุณต้องบอกตัวเองว่าคุณให้อภัยพวกเขาในใจคุณต้องปล่อยวางความโกรธและความคาดหวังที่มากเกินไปเมื่อคุณทำแบบนี้คุณจะรู้สึกเบาใจขึ้นคุณจะไม่รู้สึกว่าคุณเป็นเหยื่อแต่คุณจะรู้สึกว่าคุณเป็นผู้ควบคุมชีวิตของตัวเอง มีวิธีง่ายๆที่คุณสามารถฝึกได้ทุกวันนั่นคือการทำสมาธิหรือการสวดมนต์ถ้าคุณเป็นคนศรัทธาคุณสามารถสวดมนต์ไหว้พระขอให้ใจสงบขอให้ปล่อยวางความทุกข์ได้หรือถ้าคุณไม่ได้ศรัทธาในศาสนาคุณก็สามารถนั่งสงบสงบหลับตาหายใจเข้าลึกๆแล้วบอกตัวเองว่าผมปล่อยวางความโกรธผมให้อภัยลูกของผมผมเลือกที่จะมีความสุขการทำแบบนี้ซ้ำๆทุกวันมันจะช่วยให้ใจคุณเบาขึ้น และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือการให้อภัยตัวเองบางทีคุณอาจจะโทษตัวเองว่าเป็นเพราะคุณเลี้ยงลูกไม่ดีพอหรือเป็นเพราะคุณทำอะไรผิดพลาดตอนที่พวกเขายังเล็กแต่ความจริงคือคุณทำดีที่สุดเท่าที่คุณทำได้ในเวลานั้นทุกคนก็มีข้อผิดพลาดทุกคนก็เคยทำผิดแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นพ่อแม่ที่แย่คุณทำให้ดีที่สุดแล้ว และลูกของคุณก็โตมาเป็นคนที่ดีมีชีวิตของตัวเองนั่นคือความสำเร็จของคุณแล้ว การปล่อยวางและการให้อภัยจะทำให้คุณรู้สึกเบารู้สึกสงบและมีพื้นที่ในใจมากขึ้นสำหรับความสุขไม่ใช่แค่ความโกรธและความเศร้าลองฝึกดูคุณจะเห็นว่าชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ตอนนี้เรามาถึงวิธีที่ 5 แล้ว นั่นคือการใช้เวลากับตัวเองอย่างมีคุณภาพหลายคนอาจจะคิดว่าการอยู่คนเดียวคือความเหงา แต่ความจริงคือการอยู่กับตัวเองอย่างมีความสุขนั้น เป็นทักษะที่สำคัญมาก โดยเฉพาะในวัยนี้คุณไม่จำเป็นต้องมีใครสักคนอยู่ข้างๆตลอดเวลาเพื่อที่จะมีความสุขคุณสามารถหาความสุขได้จากการทำสิ่งที่คุณรักจากการดูแลตัวเองและจากการเชื่อมต่อกับตัวเองในระดับที่ลึกขึ้น ลองเริ่มจากการสร้างกิจวัตรประจำวันที่ทำให้คุณรู้สึกดีเช่น ตื่นนอนตอนเช้าแล้วทำสมาธิสัก 5 นาทีดื่มชาหรือกาแฟที่คุณชอบอ่านหนังสือที่คุณรอคอย จะอ่านหรือเดินเล่นในสวนเพื่อดูดอกไม้ และนกสิ่งเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้อาจจะดูไม่สำคัญแต่เมื่อคุณทำมันด้วยสติ และด้วยความตั้งใจมันจะทำให้คุณรู้สึกมีชีวิตชีวา และมีความสุขมาก และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือการดูแลสุขภาพของตัวเองในวัยนี้สุขภาพคือความมั่งคั่งที่แท้จริง ถ้าคุณมีสุขภาพที่ดีคุณก็จะมีพลังที่จะทำสิ่งที่คุณรักมีพลังที่จะพบเพื่อนๆมีพลังที่จะมีความสุข ดังนั้นลองใส่ใจกับการกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพออกกำลังกายเบาๆอย่างสม่ำเสมอนอนหลับ ให้เพียงพอและไปพบแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพประจำปี มีคุณป้าคนหนึ่งที่ผมรู้จักเธอมีนิสัยที่น่าชื่นชม นั่นคือทุกเช้า เธอจะทำอาหารที่เธอชอบ ให้ตัวเองแล้ว ก็นั่งกินอย่างเพลิดเพลินไม่รีบร้อน ไม่เปิดทีวีหรือมือถือแค่นั่งกินลิ้มรสและขอบคุณอาหารที่มีให้กินเธอบอกว่ามื้อเช้าคือช่วงเวลาที่เธอรักที่สุด ในแต่ละวันเพราะมันเป็นช่วงเวลาที่เธอได้ใส่ใจกับตัวเองได้ให้ความรักกับตัวเอง และนั่นทำให้เธอรู้สึกมีคุณค่าและมีความสุข คุณก็สามารถทำแบบนี้ได้เหมือนกันหาสิ่งเล็กๆ ที่ทำให้คุณมีความสุข ในแต่ละวันอาจจะเป็นการดูแลต้นไม้การฟังเพลงที่คุณชอบการเขียนไดอารี่หรือแค่การนั่งมองท้องฟ้าสิ่งเหล่านี้ อาจจะดูเรียบง่าย แต่มันทรงพลังมาก เพราะมันเตือนคุณว่าคุณยังมีชีวิตอยู่คุณยังสามารถรู้สึกได้คุณยังสามารถมีความสุขได้แม้ว่าลูกจะไม่ได้โทรมา และสุดท้ายวิธีที่ 6 นั่นคือการเปลี่ยนมุมมองต่อความเหงาหลายคนคิดว่าความเหงาคือสิ่ง ที่แย่คือสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงแต่ถ้าคุณลองมองในมุมใหม่ คุณจะเห็นว่าความเหงาก็มีคุณค่าเหมือนกันความเหงาบอกคุณว่าคุณเป็นคนที่มีหัวใจคุณเป็นคนที่รักที่ห่วงใยที่ต้องการความเชื่อมโยงกับคนอื่นนั่นไม่ใช่จุดอ่อนแต่เป็นความเป็นมนุษย์ แต่ความเหงาก็สอนคุณอีกอย่างหนึ่งนั่นคือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองการเรียนรู้ที่จะหาความสุขจากภายในมากกว่าจากภายนอกเมื่อคุณเรียนรู้ที่จะอยู่กับความเหงาโดยไม่หนีมันไม่กดมันลงแต่ยอมรับมันและเข้าใจมันคุณจะค้นพบความแข็งแกร่งภายในที่คุณไม่เคยรู้ว่าคุณมีคุณจะค้นพบว่าคุณไม่จำเป็นต้องมีใครสักคนเพื่อที่จะมีคุณค่าคุณมีคุณค่าในตัวเองอยู่แล้ว ลองนึกถึงช่วงเวลาที่คุณเหงาแทนที่จะพยายามหนีมันลองนั่งลง และถามตัวเองว่าความเหงานี้กำลังบอกอะไรกับผมมันบอกว่าผมคิดถึงลูกใช่ไหมมันบอกว่าผมต้องการความรักความห่วงใยใช่ไหมเมื่อคุณเข้าใจความต้องการของตัวเองคุณก็สามารถหาทางตอบสนองมันได้อาจจะโดยการโทรหาเพื่อนโดยการทำอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกรักเช่นการดูแลสัตว์เลี้ยงการทำอาหารให้เพื่อนบ้านหรือการบริจาคช่วยเหลือผู้อื่น การให้ความรักก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง ที่ทำให้คุณไม่รู้สึกเหงา เมื่อคุณให้คุณก็จะได้รับกลับมาไม่จำเป็นต้องจากคนเดิม แต่จากโลกรอบตัวคุณอาจจะเป็นรอยยิ้มจากคนที่คุณช่วยเหลืออาจจะเป็นความรู้สึกอบอุ่นในใจที่คุณได้ทำสิ่งดีๆสิ่งเหล่านี้จะเติมเต็มหัวใจคุณ และทำให้คุณไม่รู้สึกว่างเปล่า มีคุณตาคนหนึ่งที่ผมเคยพบเห็นเขาอาสาไปสอนอ่านหนังสือให้กับเด็กๆในหมู่บ้านเขาบอกว่าตอนแรกเขาคิดว่าเขาไปช่วยเหลือพวกเขาแต่กลับกลายเป็นว่าพวกเขาช่วยเหลือเขาเขาได้รับความสุขความหมาย และความรู้สึกว่าเขายังมีประโยชน์เขาบอกว่าตอนนี้เขาไม่เคยรู้สึกเหงาอีกเลย เพราะเขามีหลานๆที่รอคอยเขาทุกสัปดาห์พวกเขารักเขาให้ความเคารพเขา และนั่นทำให้เขารู้สึกมีคุณค่ามาก คุณก็สามารถทำแบบนี้ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่โตแค่การยิ้มให้กับคนที่คุณเจอการทักทายเพื่อนบ้าน การช่วยเหลือคนที่ต้องการความช่วยเหลือสิ่งเล็กๆ เหล่านี้จะสร้างความเชื่อมโยง และทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนของสังคมของโลกใบนี้ และความรู้สึกแบบนั้นจะทำให้คุณไม่รู้สึกเหงาอีกต่อไป ตอนนี้เราได้พูดคุยกันครบทั้ง 6 วิธีแล้ว มาทบทวนกันอีกครั้งว่าคุณสามารถทำอะไรได้บ้างเมื่อลูกไม่ติดต่อมาอันดับแรกยอมรับความจริงว่าลูกมีชีวิตของตัวเอง และนั่นไม่ได้หมายความว่าพวกเขาไม่รักคุณอันดับ 2 หาความหมายใหม่ ในชีวิตของคุณเองทำสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณฝัน อยากทำมานานอันดับ 3 สร้างความสัมพันธ์กับคนรอบข้างหาเพื่อนใหม่สร้างวง สังคมที่ดีอันดับ 4 ฝึกการปล่อยวาง และการให้อภัย ทั้งกับลูก และกับตัวเองอันดับ 5 ใช้เวลากับตัวเองอย่างมีคุณภาพดูแลสุขภาพกายและใจ และสุดท้ายเปลี่ยนมุมมองต่อความเหงา เห็นมันเป็นโอกาสที่จะเรียนรู้และเติบโตมากกว่าเป็นสิ่งที่แย่ จำไว้เสมอว่าความสุขของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าลูกจะโทรมาบ่อยแค่ไหนความสุขของคุณอยู่ที่ตัวคุณเองอยู่ที่วิธีที่คุณเลือกที่จะใช้ชีวิต ในแต่ละวันอยู่ที่ความรักที่คุณมีให้กับตัวเอง และการที่คุณเลือกที่จะมองเห็นความงามในชีวิตแม้ว่ามันจะไม่ได้สมบูรณ์แบบเสมอไป การเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนมันต้องใช้เวลาต้องใช้ความอดทน และต้องใช้ความพยายามแต่ผมสัญญาได้ว่ามันคุ้มค่าทุกครั้งที่คุณเลือกที่จะทำบางอย่างเพื่อตัวเองทุกครั้งที่คุณยิ้มแม้ว่าใจจะหนักทุกครั้งที่คุณเลือกที่จะให้อภัยและปล่อยวางคุณกำลังสร้างชีวิตที่ดีกว่าสร้างความสุขที่แท้จริง และอย่าลืมว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว มีคนมากมายที่กำลังเผชิญกับสิ่งเดียวกันกับคุณพวกเขาก็กำลังคิดถึงลูกกำลังรู้สึกเหงาแต่พวกเขาก็กำลังเรียนรู้ที่จะมีความสุขเหมือนกับที่คุณกำลังเรียนรู้ ดังนั้นอย่าอายที่จะแชร์ความรู้สึกของคุณอย่าอายที่จะบอกว่าคุณต้องการความช่วยเหลือมีคนมากมายที่พร้อมจะรับฟังและพร้อมจะอยู่ข้างคุณ ผมอยากให้คุณลองนึกภาพว่า1 ปีจากนี้คุณจะรู้สึกอย่างไร ถ้าคุณเริ่มทำตามสิ่งที่เราพูดคุยกันวันนี้ คุณจะมีเพื่อนใหม่ มีกิจกรรมที่คุณรัก คุณจะรู้สึกแข็งแรงมีสุขภาพที่ดีและที่สำคัญ คุณจะรู้สึกมีความสุขไม่ว่าลูกจะโทรมาหรือไม่ก็ตาม เพราะคุณรู้แล้วว่าความสุขของคุณอยู่ในมือของคุณเอง ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ และถ้าคุณอยากได้เนื้อหาดีๆแบบนี้ต่อไป ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา ด้วยผมอยากรู้จังเลยว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับเรื่องนี้คุณเคยเผชิญกับสถานการณ์แบบนี้ไหม คุณมีวิธีรับมืออย่างไรมาแชร์กันในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ เพราะประสบการณ์ของคุณอาจจะช่วยเหลือคนอื่นๆ ที่กำลังเผชิญกับปัญหาเดียวกันได้ และสุดท้ายผมอยากให้คุณจำไว้ว่าคุณมีคุณค่าคุณสำคัญ และคุณสมควรที่จะมีความสุขไม่ว่าอายุของคุณจะเท่าไหร่ไม่ว่าสถานการณ์ของคุณจะเป็นอย่างไรคุณยังสามารถเลือกที่จะมีความสุขได้คุณยังสามารถเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ได้และผมเชื่อว่าคุณสามารถทำได้เพราะคุณมาถึงตรงนี้แล้วคุณมาฟังวิดีโอนี้จนจบนั่นแสดงให้เห็นว่าคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงพร้อมที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น ขอให้คุณมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงและมีชีวิตที่สดใส ในทุกๆวันนะครับจำไว้เสมอว่าไม่ว่าอายุจะเท่าไหร่มันก็ไม่สายเกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่และมีความสุขขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ครับแล้วพบกันใหม่ ในวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ